สามสิ่งที่คุณต้องทำวันที่ตลาดหุ้นลง ถ้าอยากประสบความสำเร็จในหุ้น คุณต้องฟังคลิปนี้ครับ ในวันที่ตลาดหุ้นเนี่ยไม่เป็นใจนะครับ ตลาดต่างประเทศติดลบรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ลบพันจุด เกิดสงคราม เกิดการขึ้นดอกเบี้ย เกิดการกลัวเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อ หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นปัจจัยเชิงลบที่ทำให้ตลาดหุ้นลง ผมอยากจะให้ทุกคนที่ติดตาม channel ของผมได้นำสิ่งนี้ไปประยุกต์ใช้กับการลงทุนของตัวเอง ซึ่งผมได้สรุปออกมาเป็น สาม ข้อนะครับสำหรับสิ่งที่เราควรจะทำในวันที่ตลาดหุ้นลงแรงๆนะครับ ข้อหนึ่ง อย่าแพนิคตามคนอื่น ผมรับประกันได้เลยนะครับว่าวิธีที่คุณทำแล้วขาดทุนแน่นอนเนี่ยนั่นก็คือการที่คุณซื้อซื้อขายขายไปตามอารมณ์ของคุณ หรืออารมณ์ของตลาดนั่นเองครับ ถ้าหากว่าคุณดีใจคุณก็ซื้อหุ้น คุณกังวลคุณก็ขายหุ้น แบบนี้เนี่ยผมรับรองเลยว่าคุณจะตกเป็นเหยื่อของตลาดแน่นอน การที่คุณจะประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องมีมุมมองหรือแนวคิดที่แตกต่างจากมวลชนหรือว่าคนส่วนใหญ่นะครับ ถ้าหากว่าทุกคนกลัวกันหมด คุณก็กลัวด้วย แบบนี้เนี่ยมันแปลว่าคุณก็เป็นคนส่วนใหญ่แน่นอนถูกต้องไหมครับ ถ้าหากว่าคนอื่นเขาโลภคนอื่นเขาเฮ คนอื่นเขาดีใจกันหมด คุณก็อยากจะซื้อหุ้น คุณก็กลัวตกรถ แบบนี้คุณก็เป็นคนส่วนใหญ่อีกถูกต้องไหมล่ะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากให้คุณเริ่มคิด เพื่อที่คุณจะได้กลายเป็นคน สามเปอร์เซ็นต์ ในตลาด หรือว่ากลายเป็นผู้ชนะในตลาดหุ้นในระยะยาวเนี่ย คุณต้องเริ่มจากมีความคิดที่เป็นเอกเทศ มีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นๆในตลาด ไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ ไม่ตกเป็นเหยื่อของสิ่งเร้าต่างๆ ที่มันกระตุ้นคุณให้คุณขายหุ้นออกมา เวลาหุ้นมันลงต่ำๆให้คุณขายให้คุณกลัว เวลาที่หุ้นขึ้นแรงๆ เขียวเยอะๆ ให้คุณซื้อให้คุณโลภให้คุณกลัวตกรถ คุณต้องเลิกแพนิคหรือเลิกที่จะโฟโม่ไปตามคนอื่นๆก่อนนะครับ ในวันที่ตลาดหุ้นลงเนี่ยเป็นวันที่คุณจะต้องใช้สติให้มากนะครับ แล้วคุณก็ต้องระลึกไว้เสมอว่า แผนการของคุณคืออะไร แก่นของคุณหลักการในการเข้ามาลงทุนของคุณคืออะไร กลยุทธ์ของคุณคืออะไร ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณต้องการเป็นนักลงทุนสายรันเทน คุณควรที่จะมีการบ้านของคุณไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วในวันที่หุ้นมันลง สิ่งที่คุณจะต้องทำ คุณแค่มาเช็คว่าราคาหุ้นเนี่ยถึงจุด stop loss ของคุณไหม เป็นจุดที่คุณจะต้องขายออกไปไหม ถ้าเกิดว่าหุ้นมันยังอยู่ในเทรนด์ที่มันดีอยู่ คุณไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแพนิคหรือว่าตกใจขายไปตามตลาดนะครับ เพราะถ้าหากว่าคุณทำสิ่งที่ตลาดอยากให้คุณทำเนี่ยแน่นอนว่าคุณจะกลายเป็นคนส่วนใหญ่ ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นนะครับ ถ้าอยากจะเป็นคนส่วนน้อยในตลาดนี้ คุณต้องเริ่มจากอย่าแพนิคตามคนอื่นครับ ข้อสอง หาหุ้นที่แข็งกว่าตลาด ในวันที่ตลาดหุ้นแดงแบบนี้นะครับ เป็นโอกาสดีเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะหาหุ้นที่แข็งกว่าตลาด หุ้นที่แข็งกว่าตลาดคืออะไร หุ้นที่แข็งกว่าตลาดนั้นก็คือหุ้นที่ไม่ได้ลงตามตลาดยังไงล่ะครับ คุณลองคิดดูว่าในวันที่ทุกคนกลัวกันหมดเลยเนี่ย ขายหุ้นขายหุ้นออกมา แต่ถ้ามันมีหุ้นตัวที่มันดันยืนได้ ไม่มีคนขายออกมา หรือว่ามันดันเขียวสวนตลาดมาเนี่ย มันกำลังบ่งบอกว่าคนที่เขาถือหุ้นตัวนี้อยู่ เขาไม่ได้กลัวเลย ดังนั้นไม่ว่าในวันที่ตลาดแดงแล้วหุ้นตัวนั้นๆ มันจะขึ้นเขียวสวนตลาด หรือว่ามันจะแค่ยืนอยู่เฉยๆเนี่ย มันเป็นตัวที่กำลังบ่งบอกว่าถ้าหากตลาดกลับมาดี หรือตลาดเริ่มยืนได้ หุ้นตัวนั้นๆ เขาก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปแทนยังไงล่ะครับ เพราะว่าวันที่คนกลัวหนักๆเนี่ย หุ้นมันยังไม่ถูกขายเลย ดังนั้นตรงนี้เป็นจุดสังเกตนะครับ ที่หุ้นที่ยืนแข็งกว่าตลาดได้ในวันที่ตลาดลงแรงเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง ข้อสาม ซื้อหุ้นที่คุณเตรียมตัวไว้ นักเรียนในคลาสของผมทุกคนนะครับ จะเริ่มมีวิธีการในการคัดเลือกหุ้น หรือการเลือกหุ้นเข้ามาใน watchlist ของตัวเอง ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำในวันนี้ไม่ใช่การกลัวหรือการตกใจนะครับ แต่มันคือการที่คุณมาดูว่าหุ้นตัวไหนที่เข้าเงื่อนไขของคุณที่คุณจะซื้อ หุ้นตัวไหนที่เข้ามาอยู่ในโซนที่คุณตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก สิ่งสิ่งนี้เนี่ยคือสิ่งที่คุณจะต้องยึดเป็นหลักการของคุณนะครับ แล้วคุณเนี่ยก็นำไปลงมือปฏิบัติกับตลาดจริง วันที่ตลาดลงไม่ใช่วันที่คุณจะต้องกลัว แต่เป็นวันที่คุณจะต้องมาสอดส่องว่ามันถึงจังหวะที่คุณจะต้องซื้อหุ้นที่คุณทำการบ้านเตรียมไว้หรือยัง ถ้าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ